วันนี้เปิดครัวทำสองเมนูเด็ดค่ะทุกคน บะหมี่ปลาน้ำใสและบะหมี่ปลาต้มยำค่ะ เตรียมวัตถุดิบที่เห็นในคลิปนี้เลยนะคะ เราใช้เส้นบะหมี่หยกชวา หรือว่าบะหมี่หยกจากผักตบชวาที่ซื้อมาจากศูนย์ฝึกมีชีวิต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ราดด้วยน้ำซุปกลมกล่อมนะคะ จากนั้นก็เติมด้วยเนื้อปลากะพงค่ะ แล้วก็น้ำมันจากกระเทียมเจียว แล้วก็เติมกระเทียมเจียวลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ เพื่อสีสันและความสวยงามด้วยและความอร่อยด้วยนะคะ ตอกไข่ออนเซนไปหนึ่งฟองค่ะทุกคน แล้วก็เติมพริกไทยดำลงไปค่ะ ช่วยชูรสชาติให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ปรุงรสชาติได้ตามใจชอบเลยค่ะ และอีกเมนูนึงก็คือต้มยำก็ใส่ถั่วลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราใส่เนื้อปลากะพงแบบเน้นๆเลยนะคะ ตามด้วยไข่ออนเซนที่ทำเองค่ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปด้วยนะคะ เรียกว่าเส้นบะหมี่หยกชวาที่ทำมาจากผักตบชวาเนี่ยเส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ วันก่อนทำเป็นราดหน้าหมี่กรอบก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ ทุกคนทำได้ทุกเมนูค่ะ